โอ้ ไก่ขันแล้วเฮ้ยตื่นอาบน้ำอาบน้ำแล้วไปเลือกตั้งกันโอ้โหวันนี้วันดีเราไปทำหน้าที่ของคนไทยกันไปเลยครับเอ้า
Let's go ไปด้วยค่ะ
ดวงตะวัน
สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตรขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
เตรียมบัตรประชาชนที่มีออกไปทำหน้าที่ตามสิทธิของคนไทย
ประชาชนที่มีสัญชาติไทยสิบแปดปีขึ้นไปต้องไปใช้ สิทธิ์
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นการกระทำที่ผิด
คนเหนือใต้กลางคนอีสานก็หนึ่งสิทธิ์ช่วยกันเลือกช่วยกันคิดเลือกคนดีเข้าสภา
สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตรขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
ช่วยกันเลือกช่วยกันคิดเลือกคนดีเข้าสภา